เจอกั๋นบ่เมิน อ้ายก็เทหัวใจ๋หื้อเขา หัวใจ๋เปิ้นดีหรือเปล่า หรือว่าหลงตี้หน้าต๋า เอาอกเอาใจ๋ลองคารมสาวกรุงสินะ เป๋นห่วงอ้ายจะเสียท่า โดนเปิ้นหลอกหื้อเสียใจ๋ แค่เพียงบ่เมิน แม่ญิงตี้อ้ายไว้ใจ๋ เปิ้นทิ้งอ้ายมีคนใหม่ ทำอ้ายเสียใจ๋เกือบต๋าย ได้แต่สงสาร บ่ฮู้จะเยียะจาใด อยากหื้ออ้ายฮู้ว่าคนใก้ หัวใจ๋ห่วงอ้ายเสมอ ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ๋ ก็ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ๋ สาวกรุงบ่ฮู้ใจ๋ สาวเหนือสิฮู้ใจ๋ หน้าใสบ่ฮู้ใจ๋
มากิ๋นนมด้วยก็ได้ค่ะ
เออ อยากข้ามกิ๋นนม กิ๋นนมนี่เผ็ด กิ๋นส้มตำแล้วกิ๋นนมมันซ้ำเผ็ด
และตอนนี้เราอยู่กันที่
น้ำพุร้อนสันกำแพงครับผม
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าหลังจากที่เราออกมาจากศูนย์การเรียนรู้ กฟผ. แล้วครับ เราก็ได้แวะมากินข้าวที่
ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงครับผม
และหลังจากนั้นเราก็จะรีแลกซ์
ใช่ครับผม รีแลกซ์ครับ ให้เด็กๆ เขาได้ผ่อนคลายครับผม คลายเครียดหลังจากที่มาจากที่โรงการไฟฟ้าครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านต้มน้ำร้อนสันกำแพงนะครับ สามารถต้มไข่ได้ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับผม อันนี้คือไข่ของเรานะครับ คือกำลังจะไปต้มกันเลยนะครับ ไปต้มกันเลยครับผม คือตอนนี้นะครับกำลังจะเดินไปต้มไข่นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะครับ ว่าต้มเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ และจะได้กินไหมนะครับผม คือตอนนี้ไปต้มไข่เรียบร้อยนะครับ
คนละวอล์กเว้ย
นะครับทุกคน อันนี้คณะครูนะครับกำลังจะต้มไข่นะครับผม อันนี้เป็นไข่คุณครูเตรียมมานะครับ
ไม่ใช่ไข่คุณครู ไข่ที่เตรียมมา
ไข่ที่คุณครูเตรียมมา
อันนี้คุณครูกำลังจะต้มครับผม
กี่นาทีอะ
ทุกคน อันนี้ก็คือแรงดันของธรรมชาตินะครับ ที่น้ำพุร้อนสันกำแพง เขาบอกว่าเป็นแรงดันธรรมชาติใต้พิภพนะครับ อันนี้คือความแรงของมันนะครับ <coughs> เกิดจากธรรมชาติใต้พิภพนะครับ อันนี้คือความแรงของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ทุกคน ความแรงของมันนะครับ อันนี้คือร้านต้มไข่ครับ อันนี้คือร้านต้มไข่ของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปชมสถานที่ต่อไปนะครับ เป็นจุดชมวิวของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ อันนี้คือคุณครูของเราเองนะครับผม อันนี้ครูแต้วครับสวัสดีครับ
ค่ะต้มไข่อะต้มไข่
ครับผม อันนะครับทุกคน อันนี้คือขั้นตอนการแกะไข่นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือขั้นตอนการแกะไข่นะครับ เดี๋ยวลองแกะกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
มีแก้วกับมีช้อน
จะเป็นออนเซ็นหรือจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือการขั้นตอนการแกะไข่นะครับผม
พี่อิวก็อยู่นู่นแล้วช้อนกับแก้วก็อยู่นู่น มันต้องปรุงรสซะหน่อย
เดี๋ยวแกะตังกลางให้ดูหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ในตะกร้าหมดเลย อันนี้น่าจะยังนะตู่
ไป สี่หม้อ ขายออกผมจานอ่ะ ช็อตเด็ดเลยอะ ตึงจิ้ม ประจันยัง อยู่นู่นอยู่ดีแล้วกัน
อันนี้น่าจะแกะยากนิดหน่อยนะครับผม
อ๋อ นี่ มันร้อน
มันความร้อนครับ
ประมาณนี้
ครับทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคน นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ลองกินเลยนะครับ อร่อยไหมครับผม
อร่อยครับ
เนื้อนุ่มนะครับผม มีความเป็นไข่ออนเซ็นเลย
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ